นะครับมาที่ข่าวบันเทิงทางฝั่งเกาหลีใต้กันบ้างนะครับล่าสุดทีมนักแสดง
ค่ะ
นะฮะจากอูยองอูทนายอัจฉริยะนะฮะก็มี plan ไป ฉลองความสำเร็จพักผ่อนกันที่บาหลีครับ แจ้งจุดหมายปลายทางออกมาแล้วนะครับว่าจะไปเกาะบาหลีทีมนักแสดงและผู้กำกับนะฮะจากซีรีส์ Extraordinary Attorney Woo หรืออูยองอูทนายอัจฉริยะจะลัดฟ้ามาพักร้อนฉลองความสำเร็จของผลงานเรื่องนี้ที่ล่าสุดทัพนักแสดงครับโดยเฉพาะคู่พระนางอย่างพัคอึนบินและคังแทโอขึ้นแท่นนักแสดงนะซึ่งเป็นที่กล่าวขวัญมาเป็นอันดับหนึ่ง และสองนะฮะต่อเนื่องมาหลายสัปดาห์ไม่นับรวมเรตติ้งสวยหรูอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และนอกจากนี้ก็ยังเป็นแชมป์ซีรีส์ที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะยอดนิยมอันดับหนึ่งบนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งชื่อดังอีกด้วย โดยจากการเปิดเผยของตัวแทนระบุว่าทีมนักแสดงนะที่จะลัดฟ้าไปพักผ่อนด้วยกันที่บาหลีในวันที่ แปด สิงหาคมนี้ครับจะเป็นแก๊งทนายของนางเอกแบบครบทีมไม่ว่าจะเป็นพัคอึนบินคังกียองจูจงฮยอก ฮายุนคยองและ พระเอกนะฮะคังแทโอพระเอกสุดละมุนของเรื่องนี้ก็กำลังเตรียมตัวเข้ากรมก็เลยอาจจะพลาดโอกาสไปเที่ยวด้วยกันในครั้งนี้ครับ